สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
นาคาพยากรณ์งวดวันที่ 16 มีนา ให้เลขเด่น 5 3 6 8 4 2 0 ในงวดวันที่ 1 มีนาที่ผ่านมา เลขเด่นของนาคาพยากรณ์เข้าทั้ง 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง นำตัวเลขของนาคาพยากรณ์มาจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 2 3 2 4 2 5 2 6 2 8 2 0 3 4 3 5 3 6 3 8 3 0 4 5 4 6 4 8 4 0 5 6 5 8 5 0 6 8 6 0 8 0 นำมาเทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุด 3 ตัว 065 058 ชนกับชุด 2 ตัว 50 54 55 56 03 06 0 เทียบชนกับคู่มือเสี่ยงโชคมีตัวเลขชนกัน
8
4 ตัวคือ 2 4 5 6 จัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 2 4 2 5 2 6 4 5 4 6 5 6 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี มีชุดตัวเลข 2 ตัวชนกัน 6 ชุดคือ 4 2 4 3 6 2 6 3 8 2 8 3 แม่จำเนียนมีชุดตัวเลขชนกัน
เทียบชนกับ
6 5 2 5 8 5 6 3 2 8 5 3 4 5 6 4 เทียบชนกับแม่ธรรมเนียน มีชุดตัวเลขชนกัน 6 5 6 4 6 6 2 4 2 8 2 5 เทียบชนกับเลขไทยรัฐ มีตัวเลขชนกัน 4 ตัวคือ 2 4 5 8 จัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 2 4 2 5 2 8 4 5 4 8 5 8
เทียบ
ชนกับ เสือตกถังพลังเงินดีมีชุดตัวเลข ชนกับชุด 3 ตัว 8 4 2 5 8 2 ชุด 2 ตัว 3 4 4 2 8 2 4 5 5 4 5 8 6 4
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ